รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขนมปังแป้งนุ่มๆอบร้อนๆหอมอร่อยไส้อัดแน่นแค่นึกภาพก็อยากกินขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ CIY วันนี้ขอเสนอการทำขนมปังโฮมเมดทำเองตั้งแต่แป้งยันไส้จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลย เพื่อนๆเคยรู้สึกหงุดหงิดไหมครับเวลาซื้อขนมปังมาแล้วใส่ไส้แต่กัดเข้าไปอ่ะหาไส้ไม่เจอสักทีวันนี้เนี่ยเราจะมากินไส้กันแบบจุใจจะทำยังไงก็คือต้องทำกินเองนั่นเองกับเมนูแรกขนมปังไส้กรอกไปทำกันเลย ขนมปังไส้กรอกนะครับนี่มีเครื่องอยู่แค่นี้เองขนมปังใส่ไส้นะครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยุ่งยากต้องทำขนมปังกินเองต้องทำไส้อีกต้องมายัดมันอีกโอ้โหกว่าจะได้กินเนี่ยมันเหนื่อยมากซื้อกินดีกว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาง่ายๆไส้เราไม่ต้องทำเอาแบบเป็นไส้กรอกแบบนี้ซื้อมาทำขนมปังเองจับพันจับยัดเข้าเตาอบแค่นี้รับรองว่าจะรู้สึกภูมิใจมากที่เราทำเองเริ่มต้นจากการทำแป้งขนมปังนะครับแป้งขนมปังเนี่ยก็เกิดจากแป้งสาลีไข่นมเนยหลักๆเลยประมาณนี้นะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นสูตรแป้งเขาเรียกว่าแป้งกึ่งหวานใช้แป้งขนมปังแบบนี้400 กรัมเพื่อนๆเตรียมน้ำอุ่น170 ml ต้องมียีสต์ด้วยนะเพราะขนมปังต้องใช้ยีสต์ในการขึ้นฟูนะครับยีสต์นะครับ1ช้อนโต๊ะลงไปเลย น้ำอุ่นนะครับจะช่วยปลุกยีสต์ที่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็จะเริ่มทำงานส่วนแป้งสาลีเนี่ยทำรูตรงกลางไว้นะครับน้ำตาล40 กรัมโรยรอบๆไปนะครับเกลือครึ่งช้อนชาใส่ไปรอบๆจะทำขนมปังใส่ไส้เนี่ยแป้งขนมปังเนี่ยต้องใส่พวกนมผงเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความมันใช้2ช้อนโต๊ะ ใส่ไข่1ฟองตรงกลางเลยเทน้ำยีสต์ไปเลยโอ้โหทะลักเราค่อยๆคนนะครับจากตรงกลางเนาะให้เอาแป้งเนี่ยผสมกับของเหลวเรื่อยๆมันจะผสมง่ายกว่าเราจะใช้มือนวดเอานะฮะวันนี้นะฮะนวดขนมปังใครมีเครื่องทุ่นแรงก็จัดไปพอผสมได้ยังไม่ได้ข้นดีนะครับเพื่อความง่ายในการผสมเนี่ยเราใส่เนยลงไปด้วยใช้เนยจืดนุ่ม40 กรัมปาบลงไป ตอนนี้นะครับเมื่อส้อมไม่ทำงานแล้วมันไม่สามารถที่จะ ทำอะไรให้ได้แล้วเพราะมันเหนียวมากเลยดิ ปาบลงไปอย่างนี้เราจะใช้มือละผสมเอาแป้งที่ยัง ไม่เกาะตัวกันดีเนี่ยเข้าไปในเนื้อ แป้งขนมปังของเราพอนวดได้ถึงระดับหนึ่งนะครับเราก็จะเอาเขาลงมานวดในพื้นผิวที่สะอาดแบบนี้เองวิธีการนวดนะครับเหมือนแป้งขนมปังทุกอย่างเราใช้เวลาวิธีการดันแล้วก็ดึงกลับอย่างนี้ แล้วโกยเข้าไป โกยแป้งเข้าไป จริงๆขนมปังที่ดีนะครับควรจะมีความหนืดความเหนียวเนี่ยและมีความชื้นอยู่เล็กน้อยนะครับอย่าให้เขาแห้งมากใช้เวลานวดแป้งขนมปัง อย่างน้อย10 นาที นี่เรานวดมาประมาณหนึ่งละวิธีการเช็คก็ลองดูง่ายๆเราทำที่บ้านเราจิ้มเข้าไป ถ้ามันมีการแบบมันเด้งคืนกลับเนี่ยก็แปลว่าเนื้อขนมปังเราโอเคละจากนั้นนะครับเราจะพักแป้งขนมปังที่เราบรรจงสร้างขึ้นมาเนี่ยสักประมาณ 15-20 นาทีใช้ผ้าขาวบางหรือซับน้ำหมักผ้าซับน้ำเนี่ยจะทำให้รักษาความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นของขนมปังไว้ แล้วเราก็เอาเขาไปเก็บในที่ที่มันแบบอุณหภูมิห้องอุ่นๆยีสต์เนี่ยต้องการอุณหภูมิประมาณสัก 30-40 องศาที่เขาทำให้เขาแบบทำงานคายก๊าซออกมานะครับ ไปพักสัก 20 นาที กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราพักแป้งไว้สักพักหนึ่งโอ้โห ขึ้นมาฟองฟูใหญ่มากแป้งที่ได้นะครับเราจะมาแบ่งเป็น portion เพื่อนๆไปกะเอาเองว่าไส้กรอกเราใหญ่แค่ไหนเราอยากให้แป้งมันเท่าไหร่แต่ถ้าไส้กรอกแบบขนาดนี้น่าจะใช้แป้งประมาณสัก 6-70 กรัมได้กะเอา เป๊ะเลย ครึ่งหนึ่งจากนั้นนะครับที่เราไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อนแป้งที่เหลือเราจะเอามาคลึงให้เป็นวงกลมวิธีการคลึงคือเราจะเก็บปลายเขาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วเราก็คลึง เวลาเราทำขนมปังนะมันจะมีเป็นสัมผัสที่นุ่มนวลมากวางไว้ ทำทุกอันอย่างนี้ ได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับเราจะสามารถรีดเป็นแผ่นแล้วห่อไส้กรอกก็ได้หรือว่าเราจะทำเป็นเส้นแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะอย่างนี้เลยเหมือนเราแบบรีดดินน้ำมันอะรีดเข้าไป ถ้าเพื่อนๆลองทำนะครับจะสัมผัสได้เลยว่าขนมปังแป้งขนมปังเรามันมีความยืดหยุ่นเราก็ฟื้บไป แล้วเราลองเอาไส้กรอกของเรามาวัดดูมันควรจะได้ประมาณสัก เนี่ย2 เท่านิดๆของ ชิ้นไส้กรอกอ้าวพันเลยนะ วิธีการพันก็คือว่า เราก็ม้วนเป็นหนอนแบบนี้ พักไว้นะครับ เท่านี้นะครับเพื่อนๆทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งอบเพื่อนๆพักแป้งประมาณสัก 40 ถึง 1 ชั่วโมงให้เขาขึ้นฟูมา2 เท่าก่อนจากนั้นค่อยเอาไปอบนะ รอก่อน กลับมาแล้วนะครับโอ้โหมันฟูมากอะเราจะใส่ถาดสำหรับอบนะครับเก็บมุมมันหน่อยก็ได้นะครับตกแต่งมันก่อนได้ วางไว้ หน้าตาอาจจะน่าเกลียด แต่ว่าเวลาอบไปแล้วมันจะตึงอะ ก่อนเอาเข้าเตาอบนะครับเราจะทาไข่บางๆให้เขาสีสวยเวลาอบแล้วนะครับแปะเบาๆไข่ เรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายก่อนเข้าเตาอบให้โรยงาเพื่อความสวยงามด้วยเมื่อโรยงาแล้วนะครับนำเข้าเตาอบ180 องศาไฟบนล่างนะครับ15 นาทีเท่านั้นเองไป ครบเวลาแล้วนะครับ15 นาทีผ่านไปโอ้โหตะแด โอ้โหนี่นะครับพอออกมาเนี่ยสังเกตเลยว่าบางอันเนี่ย หัวหายไปข้างหนึ่งหดไปละบางอันก็ออกมาแบบสวยงามเท่ากันนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของโฮมเมดแบบขนมปังที่เราทำเองเลยนะครับเพราะว่า เพิ่งเคยทำครั้งแรกอะเนาะจะอะไรมากพอออกมาร้อนๆนะครับเนยละลายเตรียมไว้เราจะเอาเนยทาข้างบนเพื่อให้หน้าขนมปังเขาเงาสวยนะครับ น่ากินมากถ้าใครได้กลิ่นนะครับจะรู้สึกว่า เพื่อนบ้านเราเนี่ยต้องอิจฉาอย่างแน่นอนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเสิร์ฟทันทีก็ได้แบบฟินไปอีกแบบหรือว่าจะพักให้เขาอุ่นลงหน่อยก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาชิมกันดีกว่าเราจะหั่นให้ดูนะว่าโอ้โหข้างในยังร้อนอยู่เลยอ่ะ นี่ดูร้อนๆเลยอ่ะเนื้อขนมปังดีมากลองดูได้เป็นไง อร่อยที่สำคัญนะครับมันอบใหม่ๆอ่ะไม่มีทางหาได้ที่ไหนแน่ถ้าไม่ทำเองไปเสิร์ฟกันเลย ภูมิใจมาก เรียบร้อยไปแล้วกับขนมปังไส้กรอกเป็นยังไงกันบ้างครับกับการทำขนมปังเองน่าสนุกใช่ไหมล่ะช่วงหน้าจะเป็นขนมปังไส้อะไรห้ามพลาดนะครับ